สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับจอย และวันนี้จอยก็จะมาหนีผีรูและผีรูเขาก็ปา pickaxe มาด้วยความที่เราสามารถรับ damage ได้1 damage เต็มการที่ตัว damage เซี่ยวไม่ได้ทำส่งผลอะไรกับเรามากถึงทำให้เรายังไม่ตายและด้วยความที่เราไม่ตายก็มีลูกใครก็ไม่รู้ออกมาปกป้องเรา เราเขินจนตัวสั่นก็เลยพยายามจะวิ่งเข้าแผ่นไม้ แต่ด้วยความที่เห็นว่าเพื่อนที่มีชีวิตอยู่จริงๆ ไปเล่นตรงนู้น เราก็เลยวิ่งฉีกออกมาตรงนี้ แล้วเขาก็ดันมาวิ่งบล็อกช่วยเราเฉยเลย เราเขินนักข่าวมากเราไม่รู้จะทำยังไงก็เลยวนกลับไปกลับมาแม้เราจะอยู่ในที่โล่งแจ้งขนาดนั้นเราก็ไม่ตายเพราะว่า hitbox มันติงตองมากผีรู้ไม่ยอมถือ pickaxe อะทำไงได้อะแล้วพอตบไปจริงๆก็ตบโดนคนนะไม่ยอมตบโดนหุ่น ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเขาวิ่งมาแต่แน่นอนเราสวนจักรแลกกลับไปครั้งนี้แหละนอตันกลับมาตีโดนเราแน่นอนแต่ว่าไม่ลูกของนักข่าวออกมาปกป้องเราอีกแล้ว และไม้นี้เขาก็พยายามจะแบบป้องกันจ่อยเราอีก มึงกูเป็นจ่อย มึงเป็นคนมึงไปปั่นโกรธอะไรก็โกรธไม่ลงเพราะเขาก็น่ารักเกินอะแบบเดินประกบตูดเหมือนแซนด์วิชเลยทั้งฮันทั้งนักข่าว แล้วพอเขาตีจริง ๆ ก็ตีโดนลูกนักข่าวเป็นครั้งที่สาม เราไม่รู้จะทำไงแล้วก็เออตายเถอะจนกากูขึ้นอะไอ้เหี้ยพอจัดการจ่อยจะสำเร็จเขาก็เลยรู้พิกัดตัวจริงของเราละพยายามจะตื้บตัวจริงเราต่อ เราด้วยความที่มีเสน่ห์แล้วก็ใครๆก็รักก็มีแต่คนวิ่งมาทั้งพยายามจะปกป้องเราแล้วก็จ่อยเราอยู่เรื่อยๆ เมื่อกี้ก็เป็น นักวาดรูปนะที่มาป้องกันเราไว้ซึ่งก็ดีแต่พอเราวนไปวนมาได้ไม่นานเราก็ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นเราตัวเปล่าอะเนาะแล้ว passive ก็มีเต็มไปหมดเลยที่เป็น debuff อะก็โดนไปหนึ่งจึกอย่างเลือกไม่ได้ เราก็ไม่ได้จุกโง่อะก็จุกมาจนมันเหลือเครื่องเดียวเครื่องสุดท้าย เราก็เลยว่าจะตายสักตรงก่อนที่จะวิ่งฉีกออกไปในที่ที่ไกลแสนไกล พอล้มนะก็ลุกไม่ได้มีอะไรมากเลยพี่นักข่าวก็ตามรังควานหมายถึง ตามเราแบบหัวปักหัวปั๊มเหมือนเดิม แบบโดนซับจนเรารอดมาเปิดประตูอะจนกลายเป็น hunter ต้องมาอยู่กับคาวบอยผู้น่าสงสารแทนและเขาก็น่าจะเสียชีวิต ก็ไม่มีอะไรมากจบแล้วกันค่ะบ๊ายบาย
วันนี้นักริ้วหญิง เจ็บ เจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจ ไม่รู้ใครจะมาเยียวยาที่อยากได้ไม่ได้อยากให้แมวมาเยียวยาอยากให้ผู้ชายมาเยียวยาแบบนี้เนี่ยแหละ ก็ต้องขอบคุณแกมากๆนะที่อุตส่าห์เอาจรวดมายัดหน้าทั้งเราทั้งฮันให้ทำให้เรามีเวลามากพอที่จะเอาตัวรอดได้ด้วยตัวเอง เอาจริงพอมานั่งดู replay ตัวเองเล่นเก่าก็หงุดหงิดทำไมกูไม่พับแผ่นไม้นั่นวะจะได้จบจบจะไม่ต้องมาตายตรงนี้นะมันน่าหงุดหงิดซะเหลือเกิน แบบพอ stun แล้วเพิ่งมาพับไม้มันทำอะไรไม่ได้อะเสียโปงลางฟรี
ไม่ได้
คาดหวังอะไรเลยนะ แต่ก็ผู้ชายมาช่วยจนได้จนเราร่วงลงมา จน hunter recover ตัวเองแล้วก็ตีพี่ผู้ชายจนเรามีโอกาสได้วิ่งออกไปไกลอยู่ ด้วยความที่แมวของแอนไม่สามารถเอื้อมคนที่อยู่สูงกว่าได้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องขึ้นไปเล่นที่สูง แล้วก็ drop ลงมาเอา speed boost เล็กน้อยก่อนที่จะเสด็จเข้าไปในแผ่นไม้ข้างๆสนามมา เขาง้างตีมาแต่แน่นอนว่ามันไม่ถึงในเมื่อ LS ของเราพับแผ่นไม้ลงไปก่อน เห็นว่ามีหน้าต่างตรงนี้คิดว่าน่าจะดีถ้าเราสามารถหลุดกลับมาได้วางกล่องโปงลางก่อนที่จะติ้วออกมาทีหนึ่งแอนตีแต่อยู่ในวงช้าทำให้ชีแกตามมาไม่ทันจำเป็นที่จะต้องปล่อยแมวออกไปก่อนแมวกัดเรา แต่ด้วยความที่เราขึ้นไปอยู่บนที่สูงอีกครั้งแล้วทำให้เขากระโดดมาอยู่ผิด position ทำให้มันไม่ถึงอะเนาะพอเรา drop ลงมาก็ถึงกล่องโปงลางอีกครั้งแล้วค่ะ ถึงแม้ข้างหน้าจะมีกั้นหน้าต่างมันก็ไม่ได้ทำให้เรา จุกไม่ได้แต่อย่างใด เรายังคงใช้ประโยชน์จากกอกโปงลาง จนแอนเห็นว่ามันแย่แล้วก็เลยพังทิ้ง เราเห็นม้าเราปล่อยให้เขาตีม้าแล้วเราก็หนีด้วยม้า แต่ชีแอนคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเดินมาดักม้า แต่ว่าเขาก็ต้องโซนเครื่องก่อนในเมื่อเครื่องสุดท้ายมันเยอะอยู่นะ เราเห็นว่าโอกาสเลิกงานยามดีเห็นพี่ผู้ชายกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเราก็เลยฮิวกันสมแก่ใจ แล้วพอเรากำลังจะฮิวเพื่อนอีกคน พี่แอนถือตัวประกันเดินมาไล่จิ้มตูดทั้งเรากับพี่ผู้ชาย เราจึงล่อให้ด้วยความสวยของเรา พี่ผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นตัวปั่นก็หลุดออกมา เห็นว่ามีม้าเขาก็เลยขี่ม้าหนีไปเลย แอนแอนแอนเห็นว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องโฟกัส แต่สิ่งที่ชีจำเป็นที่จะต้องโฟกัสจริงๆก็คือเครื่อง ซึ่งเข้าใจได้ ก็มีเพื่อนที่กำลังจะปั่นให้มันเตรียม เขาก็กดน้ำหอมไปนะทำให้ชีแกไม่สามารถทำอะไรตอนนั้นได้ เขาพยายามจะทำร้ายเราแต่เราก็ไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นแล้ว เราจะไม่ยอมเป็นผู้ถูกกระทำพี่ตัวปั่นแอบโกงส่งรหัสโค้ดเข้าไปในเครื่องปั่นไฟดีแกที่แอนไม่เห็นจนกระทั่งเรากับฮีแกรวมพลังกันปั่นจนเครื่องมันติดอะด้วยความที่ชีแกมีแอนิเมชันในการพังconnection เราก็เลยวิ่งฉีกออกมาเลย แต่ก็วิ่งฉีกได้ไม่ไกลนะคะ ในเมื่อแมวแม่งจิ้มตูดกูเร็วมาก กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจะเคาน์เตอร์ยังไง เสียชีวิตดีกว่า บ๊ายบาย
วันนี้นักเรียนหญิงมีปัญหาอีกแล้ว ถ้าอยากจะถามว่าอะไรคือปัญหา ก็ดูสิ่งที่เกรซทำกับเราสิ ชีแกเล่นฉี่ทั่วที่จุกจนเราไม่รู้จะไปไหนกลับมาตรงที่มีแผ่นไม้อันเดียวแล้วก็สิ้นหวังภาวนาหวังว่ามันจะไม่เป็นอะไร เราติ้วออกจากวงน้ำแล้วก็เดินขนาบข้างกับที่จุกทำให้ดูทรงแล้วน่าจะเข้าไปทำอะไรไม่ทัน แต่โชคดีไปในเมื่อเรามีตายากเรากดออกมา แล้วก็หวังว่ามันจะไม่โดนดักไม้ซึ่งก็โอเคในเมื่อมันยังพอพับแล้วเอาตัวรอดได้อยู่ ครั้งแรกรอดไปก็ดี ครั้งสองเนี่ยไม่น่าจะเหลือแม่ง
ล้อมปิดที่จูกูขนาดนี้กูไม่เข้าก็ได้ค่ะ เราเลยไปพึ่งภาวนาโดยการวิ่งฉีกไปตรงอื่นแทนอะนะ พอเห็น gameplay ตัวเองก็หงุดหงิดขึ้นมาว่า เออทำไมไม่ใช้จุดจุกจุดอื่นให้มันดีกว่านี้ทำไมต้องไปเลือกตรงนั้นที่ที่เกรซสามารถล้อมได้ทุกที่ทุกทางเราสิ้นหวังมากเดินอยู่ในวงน้ำไม่พอ ดันโรคจิตพับแผ่นไม้ใส่ตัวเองด้วย เรายืนรอความตายหวังว่าเราจะจมไปกับน้ำเราอะจมน้ำได้ แต่ถ้าคุณจมน้ำพ่อค้าเชิดหุ่นช่วยคุณได้ ร้านเติมกระดุมวารากรร้านเติมกระดุมที่เป็นมากกว่าร้านเติมกระดุมในเมื่อเขามี rate กระดุมราคาคุ้มพ่อค้าตอบไวแถมยังมีระบบสะสมแต้มอีก หากสนใจสามารถสแกน QR code และอุดหนุนร้านคุณวากอนได้เลย เอาล่ะหลังจากที่โดนคุณพี่เขาช่วยเอาไว้ เราก็กลับมาตั้งตัวได้อีกครั้งในเมื่อเราเซตวงโปงลางไว้อันที่หนึ่งและมีแผนว่าจะวางอันที่สองในเมื่อชีแกยังไม่สามารถตีเราในร่างว่ายน้ำนะเกรซนะ จริงๆก็แอบกลัวอยู่แหละเพราะเรามีโอกาสกระโดดข้ามไปแล้วโดนเธอเลยหนักมาก แต่ก็อาจจะยังนะ ถึงแม้เราเซตวงโปงลางมาอย่างดีอยากวนตรงนี้นานจนใจจะขาด แต่ก็บ่ได้มันเป็นเกรซและชีแกเดี๋ยวก็ล้อมที่นี่จนเปียกเหมือนเดิม เราจึงตัดสินใจหมุนติ้วแล้วก็ฉีกไปเล่นตรงโรงงาน เห็นว่ามีที่สูงก็เลยกระโดดเอา speed boost มาด้วย แผ่นไม้ขวามือจริงๆก็ควรจะพับนะ แต่นี่ส่วนตัวคิดว่าเก็บไว้เล่น late game น่าจะคุ้มกว่า ด้วยความไม่ชัวร์เราจึงจ่ายแต่ยากไปก่อนหวังว่าจะเข้าไปติ้วข้างในแต่ว่าด้วยความที่hitbox มันติงต้องก็เลยล้มไปก่อน ตอนนี้ก็มานั่งเก้าอี้ชิวๆรอผู้ชายใจดีเข้ามาช่วย ซึ่งก็มีพี่มายากลบอยเข้ามาช่วย เขาหลอก hunter นานอยู่ก่อนที่จะดึงออกมาเพื่อเป็นการยื้อ phase เราไม่คิดอะไรมากก็เลยเดินตรงไปที่โรงงานเพื่อประสิทธิภาพการจูกหลังตาแดงที่เต็ม max อะนะ เขาพยายามจะทำให้เราเปียก แต่เราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นง่ายๆ จนเขาตีเราล้มไปด้วยความหมดอดทน เราพับแผ่นไม้ที่อมไว้ใช้ late game จนสำเร็จ แล้วก็วิ่งฉีกไปตรงหน้าต่างฝั่งนู้นกระโดดลงมาเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เกสที่ยังคงมีความไม่ลดละยังพยายามจะจิ้มตูดนักเต้นหญิงอยู่เรื่อยๆ ชีแกง้างมา ง้างไปไหน มองไม่เห็นเหมือนกัน แต่เสด็จมาถึงบ้านเล็กก็แล้วกัน เผื่อไม่รู้ระหว่างที่เรากำลังจะเอาตัวรอดจากทางโรงงานมาบ้านเล็กเนี่ย ประตูเพื่อนเตรียมไว้หมดแล้วนะ จนเขาแบบเตรียมมาวิ่งซับเพราะไอ item ที่เขามีทั้งลูก้าทั้งมายากลที่กูก็ไม่รู้ว่าจะมาทำไมกับพี่ฉี ซึ่งพี่ฉีเขาก็ใจดีมากพา hunter ตีมาหากูเลย แล้วก็เสียชีวิต แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็แบบเออออกสามก็ได้ก็ค่อยๆคานว่าไงล่ะเกสเธอจะอุ้มเราไหมถ้าเธออุ้มเราเราก็รอดเราก็คิดแค่นี้นะ ตอนนี้นักโทษโดนพี่เกตไล่ออกไปก่อน แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มายากลบอยแม่งเสือกมีปืน แล้วไงอะแล้วไงต่อ เอ้า ยิงสิ เออ ไอ้เหี้ยเตรียมสคริปต์เองเสือกลืมว่าจะใส่คำพูดอะไร พากย์สดยัดไปเลยละกัน และดูเหมือนว่าพี่ชีเขาก็เติมฟืนเข้าไปในไฟก็ฟาด hunter ให้อีกทีสองทีก่อนที่จะเสด็จออกอะนะ ส่วนทางฝั่งของนักมายากลที่แอบอยู่ใกล้ๆประตูก็ดูเหมือนว่าจะรอดแหละ มั้ง วันนี้พี่ฉีพาเมียใครก็ไม่รู้มาเที่ยวด้วย เมียคนนั้นดันเสือกเป็นเมียปิ้งไก่ และนั่นคือคู่กรณีของกูแล้วตอนนี้ฮีแกเริ่มไล่เลยจ้ะ เรากลัวเจ็บก็เลยจ่ายกระบองไปก่อนพับแผ่นไม้ป้องกันตัวไปอีกทีก่อนที่จะวิ่งฉีกไปยังจุดจุกจุดอื่นเนาะ คิดว่าถ้าเล่นบนเรืออาจจะไม่ดีเพราะไม่รู้หรือเปล่าว่ามีใครปั่นไฟไหมก็เลยหลบออกมาก่อน ปิ้งไก่ปลาไก่มา แต่ไก่มันไม่จีนพออัวไม่กิน ฉันจะทำแจวฮอนทำแจวฮอนกินตอนแลงไปอย่างนี้พอเราบอกให้เขาวางไก่ในมือของเขาทิ้งสักพักเราก็ตัดสินใจที่จะ loop ตรงนี้ต่อแล้วก็วัดดวงกับแผ่นไม้อะไรเงี้ยเนาะก็กลัวอยู่ว่าเขาจะตีมาโดนไหมซึ่งเขาปาออกมาแต่เราก็หลบมาก่อนได้แล้วถ้าดูตรงนี้เริ่มมึนเราพับแล้วก็วิ่งฉีกแล้วค่ะอย่าเพิ่งตัดใจแล้วก็ตัดคลิปหนูนะเขาเปิดประตูเพราะเขาเข้าใจว่าเขามีบิงแล้วเขาก็ยังคงไล่เราต่อด้วยความพยายามของพี่ปิ้งไก่ในการที่จะไล่กระทืบเราที่ไปแย่งผัวเขาเอ้ยเมียเขาไปนะเขาโกรธมากที่เราทำเขาสาหัสแล้วเขาก็เลยจ่ายไก่แล้วก็ไก่อีกตัวหนึ่งมาทำให้ <laughs> กูล้มอย่างไม่ค่อยน่าให้อภัยเท่าไหร่น้ำหอมเกิลอยากกินไก่ก็เลยวิ่งไปหาพี่ปิ้งไก่แต่ว่าเขาก็ต้องพยายามหลบ damage ก่อนเนาะไม่งั้นเขาจะช่วยเราแล้วก็กินไก่เราไปด้วยไม่ได้ซึ่งเขาก็ตายยากเข้ามารับไก่ แสบอีหลีหลังจากน้ำหอมเกิลกินไก่จะเป็นไอ้อ้วนครับเขาก็เลยวิ่งฉีกออกไปให้เราไปอีกตรงหนึ่งนะเราเห็นมีแผ่นไม้อยู่ก็เลยพยายามจะเข้าไปควรจะพับแผ่นไม้นี้แต่ด้วยความที่ไม่พับแล้วก็ใจระยะไปก่อนก็ตายหลังจากที่พี่ปิ้งไก่เรามานานเมียเขาก็โผล่มาสักทีเพราะเขาจำเป็นที่ต้องช่วยเราพี่แกเผลอตีเมียหลังจากเผลอตีเมียเสร็จเมียเขาก็ดูเหมือนจะเดินป่วยๆเลยป่ะแบบเจ็บเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจแต่ก็ยังต้องเข้าไปช่วยเราอยู่อะเนาะเขาปาเซี่ยวมาเพื่อจะหวังทำร้ายเมียเขาอีกรอบนึงเขาก็เลยต้องจ่ายตายยากเข้าไปอยากเอาเมียกลับไปอยู่ด้วยกันเขายังเลือกที่จะไม่ตีแล้วค่อยมาตีแต่สุดท้ายก็ไปโดนเมียอยู่ดีเมียตอนนี้ก็อาการสาหัสสากันแต่อันนี้เป็นคลิปของกระบองเกิร์ลไม่ใช่คลิปของเมอร์เซินถ้างั้นเราก็มาดู gameplay เรากันต่อดีกว่าค่ะเราฟาดไปทีหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันตัวนับไปเลย4 3 2 1ถ้ามันหมดเมื่อไหร่กูมีโอกาสสิ้นชีวิตได้แน่นอนเรายังกลัวอยู่ก็เลยวิ่งเข้าไปในตรงที่หมอกมันน่าจะไปไม่ถึงเขาพยายามจะวางประตูแล้ว ไม่น่าใช่ประตูที่ทำร้ายเราเป็นประตูที่ทำลายจ่อยนะคะจ่อยเอาตัวรอดรอดจากไรไปทีนึงแต่ก็ไม่รอดเราที่เห็นว่าเป็นอย่างนั้นก็เลยวิ่งออกไปที่อื่นก่อนก่อนที่เขาจะตามมาทันเนาะฟองเราแบบภาวนามากเลยว่าแบบแม่งจะไม่ตามมาแต่แม่งก็เสือกตามมากระทืบกูได้โปรดที่รักกูแค่พาเมียมึงมาเที่ยวไม่ได้พาเมียมึงมา NTR ซะหน่อยเอาล่ะพอขึ้นมาบนเรือตรงนี้ก็น่าจะจุกได้อย่างมั่นใจมากขึ้นแล้วเพราะไม่น่ามีคนปั่นอยู่ข้างบนแถมเครื่องข้างล่างก็หลั่นค่อนข้างเร็วถึงเร็วมากๆเราฟาดไปก่อนทีหนึ่งเป็นการปิช damage ก่อนที่เขาจะแบบโอ้ตีไม่ได้ตีไม่ได้เป็นแขนด้วนหายปลดอาวุธเราก็เลยต้องหาที่จุกตรงอื่นต่อแต่ด้วยความที่ไปไกลมากไม่ได้พอแจ็คเดินค่อนข้างเร็วก็เลยต้องวนตรงแผ่นไม้ที่เราพับไปแล้วไปก่อนด้วยความที่เขาพับแผ่นไม้เราก็เลยวิ่งฉีกออกมาเมียจ๋ากลับมาป้องกันเราและเมียจ๋าก็ป้องกันอีกทีนึงอีกทีนึงแล้วก็อีกทีนึงจนตัวแตกพี่ปิ้งไก่ไม่ได้คิดอะไรมากจับเมียจ๋าของเขาก็ขึ้นบนเก้าอี้และทำให้คนอื่นที่ไม่ใช่เราแล้วก็ไม่ใช่น้ำหอมเกิร์ลที่เจ็บอะต้องเขาช่วยเรานึกอะไรไม่ออกก็เลยไปปั่นกับจอย oh my god Mechanic Girl เข้าดึงช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพในเมื่อเข้าใจแต่ยากถูกจังหวะแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวรอดนะเขาเอาจอยออกก่อนเพราะเราเตือนว่าเครื่องใกล้เตรียมแล้วเดี๋ยวเราจุดเองแล้วจากนั้นทุกคนก็ไปตามทางของตัวเองเพื่อนในสายบอกว่า hunter เปลี่ยนเป้าหมายเราก็เลยจุดแต่มันดันพอดีกับตอนที่เพื่อนกำลังเปิดกล่องอยู่และชีแกก็ล้มไปเลยแบบไม่ได้ตั้งใจถึงตอนนี้ก็ไม่รู้ไม่ชี้แล้วค่ะเรามากดประตูก่อนเลยแล้วกันนะเกมก็ดำเนินปกติจนกระทั่งน้ำหอมเกิร์ลกับเราได้ออกประตูเหลือเมียกับผัวทะเลาะกันอยู่2คนผัวก็อยากเอาเมียกลับบ้านส่วนเมียก็ไม่อยากยุ่งแล้วเพราะมันเป็นคนที่บ้าอำนาจแล้วก็ใช้กำลังชีเมียนะอิบก็เลยโชว์เลยว่าใครเก๋าแล้วก็ใช้กำลังเก่งกว่าโดยการพับแผ่นไม้ป้อนเข้าไป แล้วก็หนีไปใช้ชีวิตของตัวเองคนเดียว จอสระอบอจบ วันนี้ลมตดแมนเป็นฤทธิ์สีดวงด้วยความที่เขาเป็นฤทธิ์สีดวงเนี่ยเขาเลยต้องตกมาจากที่สูงอย่างเลือกไม่ได้ เขาพยายามที่จะเอาตัวรอดจากเงื้อมมือของลูกงู แต่ลูกงูก็ไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นง่ายๆ เราที่เห็นว่าท่าไม่ดีก็เลยไปช่วยโคบลมตดแมนไปก่อน ลูกงูที่อยู่แถวนั้นก็เลยรีบเดินมาเพื่อที่จะขัดขวางพวกเรา ถึงขั้นต้อง blink มาเลยเหรอ โทษทีว่ะพี่แม่ง IQ ติดบวกกว่าว่ะ พี่หลบออกมาก่อนแล้วก็ยืนมองหน้าแจกจ่ายดอกไม้จันทน์ก่อนที่จะไปทำทางของตัวเอง <laughs> แต่ทางของตัวเองก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นในเมื่อไม่มีใครอยู่ใกล้แล้วเราก็ต้องเข้าช่วย ซึ่งเราก็โดนลูกงูตีแบบไม่น่าอภัยด้วยความที่เรารู้ว่ามีลูกงูดักอยู่หน้าเก้าอี้เราก็เลยย้อนกลับมาร้องเพลงลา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 ก่อนที่รู้ว่า hunter มี blink ก่อนที่จะตายยาก blink คือ Shadow Potato 302 กูไม่เคยจุกได้ดีขนาดนี้มาก่อนตอนเล่นคุณหมอ กู flop มากแต่ตานี้กูไหววะจนกระทั่งเชลิเดอร์เข้ามาช่วยและทำหน้าที่เป็นคนดึงแทนเราอะนะ ดีที่เพื่อนไม่ได้เลย phase มากเพราะเพื่อนก็แบบอ่านเกมอะไรอย่างงี้ทันเนาะฝั่งนั้นก็ปล่อยเขาหนังมวยอินเดียเขมรจีนแดงอะไรไปกันแล้วกัน เราก็จะ mind my own business แล้วก็ยืนเกาขาชิวๆถึงแม้เพื่อนจะสิ้นไปแต่ไม่ต้องเป็นห่วงคุณหมอลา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 จะเข้าไปช่วยอีกครั้ง ถึงแม้ว่าชีโดนสาปชีก็ยังคงมี step ในการเกาหน้าอกหน้าใจ อ่ะ มาช่วยช่วยกันหน่อยนะเชลิเดอร์เอาฮึบ แต่คุณหมอลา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 ยังไม่ทันได้เข้าช่วยเลยในเมื่อกระบองเกิลช่วยพี่ลมตดแมนแล้วก็แทงแผลให้อีกแผลหนึ่งฟรีๆตดแมนจึงได้โอกาสในการเอาตัวรอดถึงแม้ว่าจะมีลิสีดวงติดอยู่ที่ตูดก็ตาม พี่ฉีเห็นอย่างนั้นก็เลยเสียชีวิตแทน เพื่อที่จะทำให้คนเป็นลิจี้อย่างน้อยได้มีโอกาสไปทำกายภาพบำบัด โอเค พอพูดถึงคลินิกที่ดีก็ต้องนึกถึงคลินิกของคุณหมอไดเออร์ใช่ไหมซึ่งลมตดแมนก็มาทุกที่แล้ว แต่ชีแกก็ต้องหันหลังเลี้ยวกลับไปในเมื่อฮีแกเห็นว่าลูกงูเดินเข้ามาอยู่ใกล้เราขนาดนี้ เราที่ดันตาเท่าถั่วมองไม่เห็นก็เลยแทงแผลไปฟรีๆแผลหนึ่งยังคงมีลูกงูมาตามรังควานตีไปเราควรจะวิ่งเข้าไปลูกทันทีทันใด แต่ด้วยความที่เราปอดแหกแล้วก็อยากะเอาเรามาก่อนก็เลยไม่ทันได้ทำอย่างนั้น ขออภัยเพื่อนร่วมทีมตอนนั้นจริงๆ กูโคตรโง่ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็น session เรายืนร้องเพลงจนกระทั่งเชลิเดอร์มาทำหน้าที่แทนกูอีกแล้วเชลิเดอร์รับจบจริงๆ ชีแกก็เลยพยายามไล่ซับเลยนะเพราะรู้สึกว่าลูกงูเขาก็มีแนวโน้มที่จะไปทางนั้นนะ เราเห็นลูกงูอยู่ใกล้เราแต่เราค่อนข้างมั่นใจว่าเขาไม่น่าจะควบคุมตัวที่อยู่ใกล้เราเพราะว่าแบบมันก็มีคนอื่นที่น่ากินมากมายถมไปก็เลยมายืน เกาหน้าอกหน้าใจต่อก่อนที่จะเตรียมถอดรหัสต่อไปเลย เอาล่ะพอคุณหมอไม่มีซีนเรามาดูตรงที่น่าจะเป็นประเด็นกันดีกว่า พี่กระบองเกิร์ลก็พยายามจะเอาตัวรอดจากลูกงูที่พยายามจะไล่ตบวิกจนวิกกระเด็นเชลิเดอร์พยายามจะซับแต่ด้วยความที่ชีแกตามไปไม่ทันและรู้สึกว่าลูกงูน่าจะอยู่ใกล้ก็เลยปิดๆออกไปก่อนเพื่อที่จะการันตีความปลอดภัยของตัวเอง พอไล่เชลิเดอร์ไม่ได้ลูกงูก็หัวเสียแล้วก็บินยัดใส่คุณหมอเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยโดนบินยัดใส่ทำยังไง พอโดนตีก็กลับไปจุดเครื่องสวยๆอย่างที่ตัวแม่เขาทำเอาเฮียจุดไม่ได้อีกห่วยกูมันโง่ลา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 เล่นไม่ขึ้นลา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 เพื่อนร่วมทีมช่วยด้วยลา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  ขอใครก็ได้สักคนที่เข้าใจฉัน จุดเครื่องยังจุดคนเดียว แล้วผัวจะมีไหมเนี่ย ก็ตามนั้น อาจจะยังนะ ขอโทษจริงๆที่บทหลังๆ มันเริ่มแบบปัญญาอ่อน เพราะว่าคนพากย์ก็ไม่เหลืออะไรในสมองแล้วเหมือนกัน อ่ะ พอยังคงวนได้อยู่เราจ่ายตายยากไปพอเงาง้างตีมาการันตีในการ หลบ damage แพ้หนึ่งแพ้ก่อนที่จะวิ่งฉีกไปอีกสักตรง พอเอาคุณหมอไม่ลงเขาก็เลยสั่งลูกงูไปไล่ทำร้ายเชลิเดอร์ที่หนีเขาจนตูดสั่น แล้วเขาก็ตีเชลิเดอร์จนล้มลงไปเฝ้าหน้าประตูเหมือนยามเฝ้าบ้านลมตดแมนที่เขาทำกายภาพบำบัดจนเขาหายไปลิจี้แล้วก็เตรียมประตูอีกเครื่องให้เราจนสำเร็จเขาพยายามจะเฝ้าประตูนี้ แอบงงๆหลงๆนิดนึงว่าเชลิเดอร์ไปไหน พอเห็นชีอยู่ตรงนี้ก็ว่าจะจับถูกไหม แต่ว่าลูกงูก็หลุดการควบคุม แล้วทำให้เดินออกไปพอดีทำให้อุ้มเชลิเดอร์ไม่ได้ แล้วพอชีพยายามจะสาบเอาเชลิเดอร์ขึ้นมาจากพื้นเพื่อที่จะจับเข้าเก้าอี้ใช่ปะชีแกดันลุกเองแล้วก็ปิดปรีดออกประตูไปเลย พอแม่งูที่เห็นอย่างนั้นก็เหมือนจะเสียกำลังใจละมั้ง เราที่เป็นคนที่ใช้ช่องโหว่ทางอารมณ์ในการเอาตัวรอด ก็จ่ายปอกแคนออกประตูไปเลยโซเซ่สับๆชีแกก็เลยกดยอมแพ้ <laughs> จบเอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับแมงสาบเกิร์ลติดกันแล้ววันนี้ก็จะมาแรปเยลเพราะว่ามีเพื่อนกำลังจะเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเราด้วยผีพลังกำแพงแมงสาบเกิร์ลก็รีบเดินเข้าไปอย่างกล้าหาญหวังว่าจะได้ฮิวน้ำหอมเกิร์ลที่เพิ่งล้มไปแต่เขาก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่ามันมีผีพลังกำแพงอยู่เขาก็เลยสร้างบ้านป้องกันการฮิวของเราและด้วยความที่เราพยายามจะหามุมฮิวเราฮิวไม่ได้แล้วเขาก็น่าจะหนีไปต่อเราก็เลยสร้างรูออกมาอยู่ใน space ที่ปลอดภัยก่อนจนป่านนี้ผีกำแพงก็ยังไม่เลิกสร้างบ้านยังไม่เลิกเล่นไมค์ครับเราออกมาแล้วก็โดนตีไปก่อนเพราะว่าเขาหยุดสร้างบ้านแล้วเพื่อนก็เข้าไปพยายามจะฮิวเพื่อนแต่ว่าแบบมุมมันไม่ได้มันก็เลยต้องยืนโง่ๆอยู่นั้นจนกระทั่งเขาพังสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเรากดน้ำหอมย้อนกลับไปแล้วก็ให้เพื่อนเกาหลังกันเองเผื่อใครมองไม่ทันเราพยายามจะหามุมฮิวแต่มันก็ไม่ได้เพราะมันแคบมากๆเราเลยต้องขุดรูไปข้างนอกหวังว่าจะทำให้ตัวเองปลอดภัยแล้วเพื่อนที่เป็นอีไลเข้าไปโยนขังกับน้ำหอมเกิร์ลเขาก็ปลอดภัยอุ้ยเฮียผีกำแพงทะลุมาข้างหลังด้วยแต่กำแพงมันทายตัวลงเราก็เลยฮิวกันแล้วก็ให้น้ำหอมเกิร์ลวิ่งออกไปในที่ที่ปลอดภัยเราก็วิ่งไปตามทางเรากลัวผีกำแพงมากจนตัวสั่นเราเห็นว่าเขาเดินตามมาเราก็เลยรีบตายยากออกไปก่อนแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเขาสนใจน้ำหอมที่เดินไปข้างบนนะเราพยายามจะขังไม่ให้ผีกำแพงจับน้ำหอมเกิร์ลได้แต่ด้วยความที่กำแพงรู้ตัวทันแม่งก็เลยไล่จิ้มตูดกู oh no แมงสาบแกมเจ็บอีกแล้วเราคิดว่าเราจะไม่อยู่ต่อไปแล้วแล้วก็ปล่อยให้น้ำหอมเกิร์ลตายดีๆก็แล้วกันไม่รู้ต่อไปละวันนี้ไอ้ลูก้าโดนไก่ตามด้วยความที่โดนตามลูก้าก็เลยเปิดกลางอาณาเขตทำให้เวลาที่เขาจะพุ่งตามเรามาเขาก็จะช็อตอยู่กับที่สักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะมีจังหวะในการวิ่งออกมาวนที่เดิมต่อแบบฉีกไกลตอนนี้เราก็โดนแผลฟรีอะถ้าเลือกได้ก็ไม่ไปดีกว่า ตรงนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากขัดจังหวะการกระโดดเขาไปก่อนก่อนที่จะเลี้ยวไปอีกตรงนึงที่การันตีว่าเขาจะเอื้อมมาไม่ถึง เราควรจะรีบพับแผ่นไม้แผ่นนั้น เพราะว่าการที่เราไม่ทำอย่างนั้นทำให้เขาตีเรามาได้จึกหนึ่ง แต่เราก็ไม่ได้ใจเสียกลับมาเล่นในตรงที่เรากางอาณาเขตอีกครั้ง เก็บ stack เอาประจุไฟฟ้าไว้ช็อตตูดหันล่วงหน้าได้ แต่ก็ไม่ต้องใช้ล่วงหน้าในเมื่อเขาโดนช็อตในระดับหนึ่งจากการที่เขาเดินในอาณาเขตเรานานไปหน่อย เขาใจร้อนพยายามจะรีบจับเราไปกิน แต่ก็ไม่ได้แดกจ้า Oh no เฮียไม่ติกูดาไซ เรา panic มากเนอะว่าเขาจะ blink เลยเดินย้อนกลับไปแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ตายเพราะว่าจ่ายตายยากไปตรงนี้ก็ไม่คุ้มเนาะแต่ด้วยความที่ล้มไปแล้วอีกาตัดสินใจที่จะไม่จับเรานั่งเพราะว่าเห็นอีไลที่อยู่ตรงนั้นน่ากินกว่าเขาเลยเดินไปทำร้ายอีไลเราที่ใช้จังหวะลุกเองเราก็กดช็อตเขาไปก่อนตรงนี้ไม่มีไม้จากการที่เราพับทิ้งไปแล้วเนาะเราก็เลยแบบจ่ายตายยากไปเพื่อจะรีบเข้าแผ่นไม้แผ่นนี้ก่อนซึ่งก็เข้าไปทันน้ำหอมที่ปั่นไฟอยู่แถวนั้นก็ใจดีมาช่วยสอนให้ทำให้เรายังวนเวียนอยู่กับเขาต่อเนาะและด้วยความที่อีกาพยายามจะกระโดดมาน้ำหอมที่ซ้อนอยู่หลังไม้ก็เลยพับไปอย่างสวยงามแล้วพวกเราก็วิ่งฉีกออกมาด้วยความที่เพื่อนอยากจะ make sure ว่าเรารอดเขาเลยจ่ายตายยากป้องกันเพื่อที่จะกันการกระโดดของอีกาซึ่งก็สวยในเมื่อเขาก็ได้ประหยัดน้ำหอมนะแล้วเขาก็จ่ายในตรงที่ควรจะจ่ายแทนซึ่งดีมากเลยเขาเปิดโอกาสให้เราวิ่งฉีกออกไปเข้าไปในโรงงานอย่างสวยงามอีกาก็ไม่ลดละพยายามทำร้ายเราต่อ
เราก็ยัง panic blink ควยอะไรก็ไม่รู้แม่งอยู่ได้แหละไอ้เหี้ยจนกระทั่งมาดู replay แม่งพก teleport เออเลิศ
และในจังหวะที่เราก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าเขาก็ไม่อยู่ไล่เราแล้วค่ะเขาไปเอาคนอื่นแล้วเนาะเกมก็ดำเนินต่อจนกระทั่งน้ำหอมเกิลมาตายหน้าประตูซึ่งเขาเตรียมประตูได้ประมาณ 80% เราที่เห็นว่าเลิกงามงานดีก็เลยรีบไปก่อประตูต่อให้มันแบบเปิดสักทีเนาะเราอะรักเพื่อนมากก็เลยไม่ออกเลยนะตัดสินใจที่จะเดินออกไปข้างๆแทนเพื่อที่หวังว่าทุกคนจะได้ช่วยกันแล้วเราก็จะยื้อไว้ให้ก่อนในระดับหนึ่ง
แต่ด้วยความที่เป็นอีกาเขาตามมาเร็วมากถึงแม้จะสายตายากชอบผีมันแล้วมันก็ตีกูยังได้อยู่เลยคือแบบอะไรวะ
แต่เอาเถอะถ้าผู้มีพระควยกูรอดกูก็ไม่ได้คิดอะไรอะเนาะน้ำหอมเกิลก็เสด็จไปถึงประตูพี่เมอร์เซนก็แอบมาเด้าด้อมด้อมมองมอง
อ๋อช่วย <laughs> ช่วยเราที่โดนจับไปอะนะ
ด้วยความที่เพื่อนมีตดที่ข้อศอกเขาเลยจ่ายปลอกแขนมาพุ่งมาที่เก้าอี้ดึงเราออกไปอย่างปลอดภัย ปลอดภัยก็ได้ <laughs> เขาแม่งใจดีจัดพยายามจะช่วยกูอีกทีคราวนี้พาสแตนมาด้วยแต่สแตนตกเวที <laughs> แม่งโดนทิ้งไว้ข้างหลังแล้วเขาก็ยืนอย่างนั้นเลยและด้วยความที่เขาเป็นอีกากระโดดตามมาเมอร์เซนก็เลยเดินไปสองแผลก่อนทำให้เขาไม่สามารถบล็อกเราได้อีกา teleport มาที่ประตูเมอร์เซนที่มีไหวพริบก็เลยจ่ายปลอกแขนออกไปก่อนทิ้งทุกคนไว้เบื้องหลัง นางนกต่อเห็นอย่างนั้นก็เลยจ่ายนกให้ตัวเองทำให้อีกาสนใจคนที่ไม่มีนกต่อเกาะหัวแล้วอย่างเราที่คิดว่าถ้าเราออกประตูไปด้วยมันน่าจะเป็นไปไม่ได้ก็เลยยื้อ ทิ้งระยะให้คนที่อยากจะบินบินได้แล้วกันกูตายดีกว่าบ๊ายบาย